ครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปโดยเฉพาะในเขตล้านนา ว่าเป็นตนบุญหรือนักบุญ อันมีความหมายเชิงยกย่อง ว่าเป็นนักบวชที่มีคุณสมบัติพิเศษ เป็นผู้มีศีลาจารวัตรที่งดงามและเคร่งครัด ท่านเป็นผู้ที่มักน้อย ถือสันโดษ และเว้นอาหารที่มีเนื้อสัตว์เจือปน ทำให้คนทั่วไปเห็นว่า ครูบาเป็นผู้บริสุทธิ์ที่มีลักษณะเป็นตนบุญ คนทั้งปวงต่างก็ประสงค์จะทำบุญกับครูบา เพราะเชื่อว่าการถวายทานกับภิกษุผู้บริสุทธิ์เช่นนั้น จะทำให้ผู้ถวายทานได้รับอานิสงส์มาก และไม่ว่าท่านจะเดินทางไปแห่งหนใด ก็มีศรัทธาสาธุชนเคารพศรัทธา และบริจาคเงินทองเป็นจำนวนมาก และท่านก็ได้ใช้เงินจำนวนดังกล่าว ไปใช้ในการก่อสร้างสาธารณประโยชน์ และบูรณะศาสนสถานและศาสนวัตถุ จากการที่ท่านได้ธุดงค์ไปทั่วแผ่นดินล้านนา ได้พบเห็นโบราณสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองแผ่นดินล้านนา เก่าแก่ทรุดโทรมลงเป็นอันมาก จึงได้ร่วมกับศรัทธาสาธุชน บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมวัดวาอาราม โบราณสถานทั่วแผ่นดินล้านนาไม่อาจนับได้ ประการสำคัญที่ทำให้ครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นที่รู้จักและอยู่ในความทรงจำของชาวล้านนา คือการที่ท่านเป็นผู้นำในการสร้างทางขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ อันเป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อเมืองเชียงใหม่ โดยพลังศรัทธาประชาชนเป็นจำนวนมาก ทั้งกำลังกายและกำลังทรัพย์ โดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐ โดยเริ่มลงมือสร้างเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ เชิงดอยสุเทพด้านห้วยแก้ว โดยมีพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ เป็นผู้ขุดเจาะเป็นปฐมฤกษ์ ซึ่งการสร้างถนนสายนี้ใช้เวลาเพียง ห้า เดือนกับ ยี่สิบสอง วัน จึงแล้วเสร็จและเปิดให้รถขึ้นลงได้ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปัจจุบัน ณ บริเวณที่ท่านได้ทำพิธีลงจอบแรกในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ มีอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยประดิษฐานอยู่ เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้ศรัทธาประชาชนทั่วไปได้กราบไหว้ และร่วมระลึกถึงนักบุญ นักพัฒนา ซึ่งมิมีผู้ใดเปรียบเสมือน ไม่ว่าในอดีตหรือปัจจุบัน ตามรอยจอบแรกครูบาเจ้าศรีวิชัย จึงเป็นโครงการที่จัดทำขึ้น โดยเทศบาลตำบลสุเทพ ร่วมกับโครงการอนุรักษ์และเผยแพร่พุทธศิลป์ล้านนา สำนักบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และบ้านห้วยแก้ว หมู่ที่สองตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงคุณงามความดีของครูบาเจ้าศรีวิชัย และเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสร่วมแสดงมุทิตาสักการะ แด่ครูบาเจ้าศรีวิชัย ในวาระอันเป็นมงคลนี้